อาบน้ำให้พญานาคนะคะ ปีนี้อาบน้ำสองรอบเลยนะคะ เพราะว่าดีใจที่ถูกหวยทั้งหวยออมสิน หวยรัฐบาลถูกหมดเลยนะคะ ดีใจจังเลยค่ะ สาธุขอโชคขอลาภค่ะ ขอโชคขอลาภนะคะ อาบน้ำให้พญานาค สาธุ พญานาคตัวที่กำลังรดน้ำให้นะคะ ก็ให้แบงค์ยี่สิบไว้นะคะ ตอนโน้นอ่ะ จริงๆแบงค์ยี่สิบอ่ะ คนก็จะต้องเห็นใช่ไหมแต่อันเนี้ยท่านให้ดรแต๋วเห็นไง ลงท้ายด้วยแปดสองหวยก็ออกแปดสองนะคะ อาบให้ชุ่มฉ่ำใจ อาบน้ำให้พญานาคนะคะ เพราะว่าถูกหวยนะคะ ให้โชคให้ลาภนะคะ ให้โชคให้ลาภตลอดเลยนะคะ ทุกปี เป็นที่กล่าวขวัญกันเลยนะคะ ว่าพญานาคให้โชคดรแต๋ว เป็นที่รู้จักกันเลยนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ อาบน้ำให้พญานาคนะคะ